ผมนิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งพลังตัวเลข ผมศึกษามาหลายปีนะครับถอดรหัสเห็นตัวเลขสำคัญและมีอิทธิพลต่อมนุษย์ก็คือตัวเลข 0 ถึง 9 หัวข้อนี้จะใช้ไพ่ชุดนี้เพราะว่าแนวคิดคือดูดวงให้คนทั้ง 8 วัน ได้แก่วันอะไรก็วันทั้ง 7 บวกกับวันพุธกลางคืนนะครับก็เป็นคนทั้ง 8 วัน สิ่งนี้ที่ดูอยู่นะครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเรียกว่าไพ่ทศเคราะห์หรือไพ่เลขพยากรณ์ซึ่งรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่ผมสร้างขึ้นมาเองผมใช้อยู่คนเดียวเชื่อว่าน่าจะมีคนเดียวในโลกนี้เพราะว่าไม่น่าจะมีคนที่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับเอาละสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2566 เนี่ยถ้าเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจก็จะออกเป็นว่ามีความเจอบิ๊กโปรเจกต์เจอโอกาสใหญ่เข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาจังหวะที่เราได้ประโยชน์คือเราสามารถทำงานหรือเราสามารถทำงานสร้างผลงานหรือรายได้โอกาสเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นเงินได้อย่างดีเลยนะครับเป็นจังหวะที่เรียกว่าดวงดีในเรื่องของธุรกิจงานนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจยิ้มเพราะว่าเงินเยอะใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นลูกน้องก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่ามันมาแบบเยอะแต่เราจัดการได้โอเคผลงานก็ดีไปด้วยแต่ความเป็นลูกน้องน่าจะเหนื่อยแบบรู้สึกว่าโหดไปนิดนึงนะครับเจ้าของธุรกิจเหนื่อยแค่ไหนก็ยิ้มทีนี้ไพ่ออกอยู่ในทรงดีคือเป็นลักษณะโอกาสที่เข้ามาแบบถาโถมเยอะทุกมุมแล้วจัดการเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับได้รับโอกาสที่ดีได้รับมีความช่วยเหลือนะครับอีกทั้งเป็นอะไรที่จัดการได้ดีนะครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยตัวเลข 4 5 หมายถึงการจัดการการบริหารที่ดีฉะนั้นอันนี้ถือว่าดวงเรื่องของงานหรือธุรกิจคนวันอาทิตย์ประจำเดือนกรกฎาคมเนี่ยออกมาทรงดีนะครับคำถามถัดไปก็คือถ้าเป็นเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ล่ะความรักความสัมพันธ์ก็อย่าไปจำกัดแค่เรื่องฉันชู้สาวแฟนสามีภรรยานะครับบางทีเราเริ่มนึกถึงว่าเราเป็นคนโสดเรามีความสัมพันธ์ของพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับพลังงานแห่งความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่นั้นดวงความรักความสัมพันธ์ของคนวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคม 256 จะเป็นอย่างไรฟึบฟึบออกมา โอเค ถ้าเคยผิดหวังนะครับจีบเขาไม่ติดก็ใช้เวลาหน่อยในอนาคตข้างหน้าอันนี้มุมหนึ่งถ้าเป็นคนโสดๆนะครับแต่ถ้าเกิดกำลังไปจีบใครอยู่ก็อาจจะไม่ได้เป็นที่สนใจในทันทีก็ใช้เวลานะครับอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของความรักที่อยู่กันมานานเป็นแฟนคบหากันมาแล้วคู่สามีภรรยาก็จะเป็นอะไรที่เบื่อๆหน่ายๆรู้สึกว่ามีช่องว่างระหว่างตัวตนทั้งสองคนความรักอาจจะไม่ได้ออกมาหวานเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องปรับความหวานด้วยตัวเองดูสถานการณ์แล้วเหมือนเราเคยพูดแล้วเขาไม่สนใจนะครับเคยแสดงออกบางอย่างแต่มันเขาไม่คลิกแต่ยังมีโอกาสที่จะดีได้ในเรื่องความสัมพันธ์นะครับแต่ความสัมพันธ์นี้ถ้าคนที่หยิบแล้วคนวันอาทิตย์เนี่ยดวงความรักไม่หวานถ้าเราบอกว่าถ้าเราเป็นเรื่องความรักฉันชู้สาวไม่มีล่ะคนในครอบครัวหรือคนแวดล้อมใกล้ชิดก็จะเป็นอะไรที่เฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไร เป็นพิเศษเลี้ยงฉลองอะไรอาจจะไม่มากมายนะครับอันนี้ถือว่าเรียบๆความสัมพันธ์หัวข้อยอดฮิตอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเงิน หรือว่าบางทีถ้ามันปรากฏในไพ่คือเรื่องของโชคลาภนะครับโอเคได้คำตอบที่ง่ายมากเลยครับไม่ต้องเสี่ยงโชคเลยนะครับทำงานหนักๆแล้วได้ตังค์คือไม่มีโชคฟลุกๆส่วนถ้าเราตีความว่าจะมีเงินพิเศษมีอะไรได้เยอะกว่าปกติไหมไม่ค่อยมีนะครับมันจะดูเป็นอะไรที่งานหนักเข้าสู้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ตามนั้นมากกว่าเพราะว่าถ้ามันมีเลขเกี่ยวกับปลื้มปิติได้อะไรแบบฟรีๆมีคนซื้อของให้หรือว่าเคยได้รายได้เท่านี้อยู่ดีเขาเพิ่มค่าใช้จ่ายให้หรือทิปหนักๆอันนี้ไม่มีเลยคือทำงานไปตามปกติรายได้เป็นไปตามปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญอันนี้บอกว่ามันไม่ได้มีโชคฟลุกๆถ้าจะมีโชคเต็มที่มันก็จะเล็กๆหวังใหญ่มันจะไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเดือนนี้คนวันอาทิตย์โชคดีในเรื่องของโอกาสในการงานและธุรกิจก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วถ้าชอบใจก็ทำบุญให้กับคำว่าครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวนะครับอุทิศกรวดน้ำไปให้ท่านด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับถ้าถูกใจกับสิ่งที่ผมดูให้นะครับเอาละครับขอทุกคนมีความสุขครับ